สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับสามสาวรวมหัวไล่เคี่ยนเซียนเฒ่า มาเป็นยังไงครับสามสาวนะครับ นักสู้หน้าใส ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็บัณฑิตสาวนะครับ มาด่านที่หนึ่ง เซียนเฒ่าและปรมาจารย์นะครับ ยากที่จะเอาชนะได้นะครับ วันนี้สามสาวต้องรวมหัวกันนะครับ มานะครับ ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ นักสู้หน้าใสบัณฑิตสาว ก่อนที่เดินก็ปรึกษากันก่อน ปรึกษาเบาๆนะครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้ทราบ <laughs> นะครับเราเล่นกับโปรแกรมของเซียนเฒ่านี้ต้องทำใจนะครับ ต้องใช้ปฏิภาณใช้ หลักการพอสมควรนะฮะ ถ้าใช้ไม่เป็นก็ โดนกินนะครับ เอาชนะยากมากครับสำหรับเซียนเฒ่านะครับ ท่านใดที่ เคยได้สัมผัสก็คงจะรู้ดี ว่าเซียนเฒ่าฝีมือฉกาจฉกรรจ์ ลงไปก่อน ต้นเกมก็รู้ไม่ออกหรอกครับว่าจะมีผลอย่างไรนะครับแต่ตอนปลายกระดานก็จะรู้นะครับ ช่วงนี้ สู้ไปก่อนนะครับ ในช่วงต้นๆนี้นะครับ ยังดูไม่ออกว่าได้เปรียบเสียเปรียบยังไงนะครับ เซียนเฒ่าก็เดิน มาลึกๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ยังให้กำลังใจนะครับ เซียนเฒ่าตัดแล้วนะครับแปลว่า ขวางทางเลยนะครับ เสียจังหวะแล้วนะครับ คราวนี้นะเริ่ม นะครับ เริ่มแกว่งๆแล้วสำหรับ สามสาวนะครับ กระดานที่หนึ่งนี้ จะลงเอยอย่างไร โอ้โห ให้กินฟรีไปแล้วหนึ่งก็โอเคนะครับกระดานนี้ก็น่าจะ พอที่จะทราบว่าเป้าหมายจะเป็นอย่างไรนะครับ จะสามารถกินคืนได้ไหมกินคืนได้ก็ถูกกินคืนนะครับ แรงกินคืนแล้ว แต่ก็คงจะถูกฆ่าคืนเหมือนเดิม โอ้โห ระวังระวังนะโอ้โหเอาจนได้นะครับ เอาจนได้แล้วนะครับ กินไปนะครับ เข้ามา เอากินสามไปเลยนะครับโอ้โห นี่คือความโหดร้ายของ เซียนเฒ่าครับอ่ะพ่ายไปกระดานที่หนึ่งนะครับเซียนเฒ่าขึ้นนำ1-0ครับ โอ้โหนะครับสุดท้ายปลายกระดานเซียนเท่าเล่นงานเลยนะครับมาสู่กระดานที่2สามสาวจะต้องรวมหัวกันให้ดี วางแผนให้ละเอียด นะครับ โปรแกรมของเซียนเท่าก็เดินช้าๆอยู่แล้ว ทำให้เราคิดทันอยู่แล้วครับ ไม่ได้เดินชุดชาติชุดชาติเหมือน เซียนสุชาตินะแต่เซียนสุชาติเดินปุ๊บปัดปุ๊บปัดปุ๊บปัดนะ เตรียมตัวแทบไม่ทันนะครับ แต่ของเซียนเท่านี้เนิบเนิบ ไปเรื่อยนะครับกระดานที่สอง กระดานที่สอง แน่นดีนะครับ ไปอย่าง เราก็จัดการตัดไปก่อนนะครับ ลักษณะนี้เซียนเท่าก็มีโอกาสพลาดนะครับ อย่างนี้ที่คู่ต่อสู้อ่านเกมออกอยู่ประเด็นนี้นะครับอย่างนี้ เนี่ยครับกิน ถ้าเซียนเท่าแทรกเข้ามาตรงนี้ ก็จะโดนนะครับ แทรกมาแล้วครับเซียนเท่าหลงกลแล้วครับขึ้นไปไล่นะครับเพื่อจะเข้าฮอต มีโอกาสนะครับสามสาวมีโอกาสแล้ว เซียนเท่าก็จะเข้าฮอต แต่ว่าเข้าแล้ว ถูกฆ่านะครับ ครับ ถูกฆ่าแล้วนะครับจัดการถูกฆ่าแล้วสลับฮอตของเซียนเท่านะครับ อันนี้สามสาวก็จะ ตัดนะฮะ ตัดไฟหรือว่า ตัดหมากทั้งหลายนะครับไล่เข้ามุม นี่นะครับ สามสาวทำได้ถูก จังหวะนะครับ แล้วก็จะ จัดการหมากของเซียนเท่าที่เหลืออยู่นะครับจะมีที่ไปไหน ตามไล่เคี่ยนเลยครับ เอาคืนให้ได้ หลังจากกระดานที่หนึ่งแพ้ไปอย่าง หลับคาบนะครับโดนกินสามแพ้ไปเลยกระดานที่หนึ่งนะครับกระดานที่สองนี้ต้องตีตื้นคืนให้ได้นะครับ ตีแตกด้วยตามตีเสมอได้นี่นะครับ มาถึงขั้นนี้ นี่ครับไปรักษา เส้นกลางได้ก็เป็นฝ่ายชนะแล้วครับตามตีเสมอ 1-1 ครับ โอ้โหนะครับกระดานที่สาม สามสาวทำดีขึ้นมาแล้วนะครับ กระดานที่สามเป็นอย่างไร นะครับบัณฑิตสาวก็ยิ้มแฉ่งนะครับ นะครับสาวหน้าใสดูนักสู้หน้าใสก็ สไตล์เดิมนะครับนิ่งๆ กระซิบบอกกันว่าเดินตัวไหนดี ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับผช.ใหญ่ผู้ใหญ่นะครับ สามสาวนี้มาเคยมาเล่นทั้งนั้นนะครับเคยมา ทำคลิปให้มหาเก้าได้ เผยแพร่ให้พี่น้องได้รับชม หลายครั้งหลายคราแล้วนะครับ กระดานนี้เป็นอย่างไรนะครับกระดานที่3นี้ กระดานที่3สูสีกันครับ วันนี้เล่น4กระดานนะครับ วันนี้กระดานที่3แล้ว ครับ ลงไปนะครับ แทรกเหมือนกันครับต่างคนต่าง ลบ ไม่กินก็ ฮอตครับ โอ้โหโอกาสที่จะเสมอกันมีสูงมากนะสำหรับกระดานนี้นะครับ ก็ฮอตเลยครับ ครับโอกาสเสมอกันมีสูงมากครับ สามสาว เดินไปถูกต้องครับ ครับก็ โอกาสเสมอกันแล้วนะครับ ครับ ครับเสมอกันครับกระดานนี้ก็ ห้ามหักกันไม่ลง ครับก็ยัง สรุปก็ยังเสมอกันอยู่ 1-1 ครับ กระดานที่ 4 กระดานสุดท้ายครับมา อย่ากระพริบตานะครับ สามสาวจะสามารถ ผ่านได้หรือไม่นะครับ หรือจะเป็นเบี้ยล่างของเซียนเฒ่า มาดูนะครับ นี่นะครับเดินอย่างระมัดระวัง เดินอย่างรัดกุมมาก ทำได้สวยครับ ดูจะเหมือนตาที่ผ่านมาไหมนะครับกระดานที่ผ่านมา สกัดไว้ เซียนเฒ่าเปิดให้กิน ตามแผนแล้วเปิดให้กินแล้วครับ เราก็เดินไป หลอกให้เซียนเฒ่าแทรกเข้ามา มาไหม มานะครับมาแล้วก็ให้กินไปเลยครับเราก็วิ่งเข้าฮอต speed 100 เมตรแล้วเข้าฮอตเลยนะครับ คราวนี้แหละครับ เข้าฮอตได้ก็จะได้เปรียบทันทีนะครับ นี่นะครับ เข้าฮอตเลยครับ เดี๋ยวเซียนเฒ่าก็จะเข้าเหมือนกันแต่ว่าเซียนเฒ่าก็จะถูกคาฮอตนี่นะครับนี่ จากการนั้นคาฮอตครับ เรียบร้อยเลยนะครับนี่กระดานนี้ มาถึงคันนี้ 80% 90% แล้วครับที่จะชนะสลับสามสาวนะครับ เนี่ย 95% แล้วถึงเวลานี้นะครับ ไล่เข้ามุม นี่ครับ ไล่กินเลยครับ เนี่ยไล่เคี่ยนเลยคราวนี้นะครับ ตานี้ 99% แล้วนะครับที่จะชนะนะครับ 99% แล้ว นี่ครับ เดินไม่ที่ไปก็กินนะครับ เข้าไปยึดพื้นที่เส้นกลางให้ได้อ้าวเอามาตรงนี้เอา ไล่ก่อน ไล่ ไล่เคี่ยนให้ได้นะสองตัวนี้ไปไหนไม่ได้ครับ เออ เรียบร้อยแล้วนะครับเซียนเฒ่านะ ถือว่าเรียบร้อยแล้วโดนสาวๆ ไล่เคี่ยนนะครับไปไหนไม่ได้แล้วครับ เอาตัวไหนก่อน ตัวนี้มาก่อนจินนะฮะ อีกตัว โอ้โหนะครับถือว่า สามสาวนะครับเป็นฝ่ายกำชัยชนะนะ 2-1 ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ